รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนจะรู้จักคนอื่นนั้น เราต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อนนะครับ และสถานที่ที่เหมาะแก่การรู้จักตัวเองมากที่สุด ก็คือพิพิธภัณฑ์ เพราะเป็นสถานที่ที่รวบรวมเรื่องราว ทั้งประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตเอาไว้ภายในที่เดียวนะครับ สวัสดีครับ ผมต้า ธนภัทร ลิมหัสนัยกุล แฟนพันธุ์แท้วัดไทยและในเพจ Journey of the Footprint นะครับ เจอกันอีกแล้วกับรายการ Did you know รู้หรือไม่ชุดเล่าเรื่องเมืองกรุง รายการที่จะพาน้องๆมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์บนสถานที่จริง จะเป็นวัด วัง ถนนหนทาง และสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่ไหนน่าสนใจที่ไหนมีเรื่องราว เราจะเดินทางไปและเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ และน้องๆจะรู้ว่าวิชาประวัติศาสตร์ไม่น่าเบื่อเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ ซึ่งมีอาคารมากมาย มีเรื่องราวมากมาย และมีของน่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้จะไปดูเรื่องราวอะไรนั้น ไปดูข้างในกันเลยครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวขอซื้อบัตรเข้าพิพิธภัณฑ์ใบหนึ่งครับผม
ได้ค่ะสามสิบบาทนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ทอนดีเท่าไหร่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ Did you know รู้หรือไม่ว่าเด็กไทยสมัยก่อนไว้ผมทรงอะไรบ้าง ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ทรงด้วยกันนะครับ โกะ แกละ เตี้ย แล้วก็จุกนะครับผม และเรื่องราวเหล่านี้จะถูกเล่าในรายละเอียดให้มากขึ้นผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าของเล่นนั่นเองนะครับ และที่เราจะเรียนรู้เรื่องราวนี้ได้ดีที่สุดก็คือที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ภายในอาคารที่มีชื่อว่าพระตำหนักแดงนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำหนักแดงกันแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติมากๆเลยจากคุณยุทธนาวรากรแสงอารามนะครับ ภัณฑารักษ์ชำนาญการของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับผมสวัสดีอีกครั้งครับ คิดว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในเนี่ยเราควรจะต้องรู้จักอาคารหลังนี้ก่อน อาคารสีแดงที่ชื่อว่าพระตำหนักแดงนี้มีประวัติอะไรน่าสนใจบ้างไหมฮะ
ตามประวัตินะครับก็จะเป็นเรือนหลวงนะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยโปรดให้สร้างให้กับพระพี่พี่สาวของพระองค์ท่านนะครับกรมก็คือกรมพระศรีสุดารักษ์ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีซึ่งเป็นมเหสีในรัชกาลที่สองนะครับที่เป็นพระธิดาของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ในจนในถึงสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวครองวังหน้าเนี่ยก็โปรดให้ย้ายพระตำหนักแดงส่วนที่เชื่อกันว่าเป็นที่ประทับของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมายังวังหน้าแห่งนี้ด้วยนะครับฉะนั้นอาคารนี้จึงเป็นลักษณะของเรือนหลวงนะครับที่แสดงถึงลักษณะของเรือนในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้เป็นอย่างดีครับ
อืม งั้นเรื่องราวที่จัดแสดงข้างในเนี่ย เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก หรือว่าเป็นเรื่องราวประมาณไหนมาก่อนไหมฮะ
ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับเมื่อมีการพระราชทานวังหน้าให้เป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยตัวพระตำหนักแดงเคยใช้จัดแสดงงานประดับมุกมาก่อนนะครับก็คืองานที่ ของที่ใช้เปลือกหอยมุกมาประดับนะครับจนถึงในช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ นะครับมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นแสดงเรื่องของวิถีชีวิตแบบไทยนะครับมีการตั้งพวกเครื่องเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องเรือนอะไรต่างๆ จนในการปรับปรุงครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับหัวข้อเกี่ยวกับเด็กโดยเฉพาะเลย
เด็กในที่นี้นี่คือประมาณไหนฮะ
เราเริ่มตั้งแต่ ประเพณีการใช้ความเชื่อเรื่องการขอบุตรก็มีนะครับหรือว่าวิธีการเรียนการศึกษาของเด็กนะครับการอยู่ไฟนะครับอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องของของเล่น
โอ้ผมได้ยินคำว่าของเล่น
ใช่ครับ
เอ่อโอ้น่าสนใจมากเลยฮะ มันต่างจากปัจจุบันเยอะไหมครับ
ก็เดี๋ยวต้องไปเข้าไปดูครับว่าจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนแต่ผมว่าเชื่อว่าบางอย่างเนี่ยก็ยังคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โอ้ มีตุ๊กตา หลายแบบเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมเห็นว่าเรามีตุ๊กตาหลายแบบมากเลย เราควรจะมารู้จักกันยังไงก่อนดีฮะ
อ่าอันแรกเลยดีกว่าเรามาดูชั้นบนก่อน
ชั้นบนนะฮะ
จะเป็นของที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนะครับ ตุ๊กตาในความหมายของที่เราจะแสดงเนี่ยก็จะหมายถึงรูปบุคคลเนาะนะครับอาจจะมีทั้งเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เป็นเด็กก็ได้นะครับถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าตุ๊กตาที่อยู่ชั้นบนเนี่ยนะครับจะเป็นตุ๊กตาที่เป็นรูปแม่อุ้มลูกถ้าเกิดลองสังเกตต่อไปอีกครับเราก็จะพบว่าตุ๊กตาเหล่านี้ บางตัวคอหักด้วย หรืออย่างที่เป็นรูปสำริดเนี่ยนะครับทางซ้ายมือเนี่ยนะครับก็มีหลักฐานว่าตัวศีรษะเนี่ยเป็นของที่หล่อขึ้นมาใหม่เพราะว่าอายุแต่ของตัวศีรษะกับตัวร่างกายเนี่ยใช่ไม่สัมพันธ์กันนะครับ ทีนี้ครับมันมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าในสมัยโบราณเนี่ยอัตราการตายของแม่และเด็กที่แรกคลอดเนี่ยนะครับมันจะสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีพิธีกรรมต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือพิธีกรรมการเรียกว่าเสียกบาล
เสียกบาลก็คือเสียหัว
ใช่ความหมายหนึ่งนะครับใช่กบาลก็คือศีรษะนั่นเองนะครับเขาบอกว่าตุ๊กตาพวกนี้ที่มีคอหักก็เพราะว่าจะถูกหักคอนะครับเพื่อให้ผีเนี่ยเอาตุ๊กตาเนี้ยไปแทนชีวิตของแม่และเด็กนั่นเองนะครับเขาก็จะทำเป็นกระทงนะครับเป็นกระบะที่ทำจากหยวกกล้วยนะครับแบ่งเป็นห้องต่างๆภายในช่องต่างๆก็มีใส่พวกอาหารแล้วก็ของที่เป็นของเซ่นให้กับพวกผีปีศาจนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไปวางตามพวกตามทางสามแพร่งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ต่างๆนะครับฉะนั้นคำว่าเสียกบาลในความหมายที่หนึ่งคือ
เสียหัว
ศีรษะนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ครับหลายๆคนก็มีข้อแย้งว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตุ๊กตาคอหักแล้วผีจะเอาไปแทนตัวแม่และเด็กจริงหรือเปล่า ครับ
จริงด้วยจริงด้วยฮะจริงด้วย
มีผีที่ไหนถ้าเราอยากได้ตัวคน
ก็ต้องเอาเต็มตัวสิ
ใช่เต็มตัวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราก็ไปลองดูในแง่ของด้านตัว กายภาพของตัววัตถุเนี่ย ตุ๊กตาพวกนี้ครับทำจากดินเผาเคลือบนะครับฉะนั้นคอเป็นส่วนที่เปราะบางที่สุดฉะนั้นจึงหักได้ง่ายที่สุดนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราไปดูอีกคำหนึ่งครับคำว่าไอ้ตัวกระบะหยวกกล้วยเนี่ยก็เรียกกระบาลได้ด้วยเหมือนกัน
อ้าว
ฉะนั้นครับไอ้คำว่าเสียกระบาลเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าการนำตุ๊กตาพวกนี้ไปพลีกรรมนะครับกับไอ้ตัวกระบะหยวกกล้วยนั่นเองก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเสียกระบาล
อย่างนี้เท่ากับว่าตุ๊กตาไม่ได้แปลว่าของเล่นเสมอไป
ใช่ครับ ทีนี้ชั้นที่สองนะครับต้องแบ่งส่วนก่อนที่อยากให้เห็นอันแรกเลยก็คือตุ๊กตาที่เป็นงาช้างแฝงตัวทางด้านซ้ายมือของเรานะครับถ้าลองดูก็เห็นว่าตุ๊กตาพวกนี้แกะสลักจากงาช้างนะครับ แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีเครื่องแต่งกายเลยนะเขาบอกของเดิมจริงๆเนี่ยจะต้องมีเสื้อผ้าแต่งกายให้กับเด็กทั้งหมดเลยนะครับเป็นเสื้อผ้าที่มีราคานะครับแล้วก็มีพวกไอมีพวกสร้อยคอนะครับพวกสร้อยอิงหรือว่าเครื่องประดับต่างๆที่เป็นทองคำแท้เนี่ยตกแต่งให้กับตุ๊กตาพวกนี้ด้วยนะครับมีหลักฐานครับว่าตุ๊กตาพวกนี้เป็นของเล่นของคนชั้นสูงในอดีต นะครับ
อืม
แต่บางทีครับเขาเขาบอกว่าจะสามารถใช้เป็นของแก้บนได้ด้วยนะครับ
แล้วนอกจากของเล่นลักษณะเนี้ยในนี้มีของเล่นแบบอื่นอีกไหมฮะ
มีครับก็จะมีพวกของเล่นที่เป็นพวกชุดสำรับอาหารต่าง
โอ้ชุดสำรับเหมือนเล่นพ่อแม่ลูกกินข้าวเนี่ยเหรอฮะ
ๆลักษณะนั้นใช่ครับ
เอ่ออยู่ทางด้านไหนเอ่ย
อยู่อีกห้องหนึ่งครับ
เราต้องเข้าไปอีกห้องเลยใช่ไหมฮะโอเคงั้นเราก็ต้องเดินไปอีกห้องนึงเนาะโอเค
อย่างชั้นบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องชุดสำรับอาหารนะครับซึ่งตามประวัติเนี่ยบอกว่าเดิมเนี่ยเป็นของเล่นของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิโรมหิตนะครับสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับก็เป็นของที่ สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านะครับพระราชทานยืมให้กับพิพิธภัณฑ์ทีนี้ถ้าเราลองดูเราจะพบว่า หนึ่งการทำสำรับอาหารนะครับในสมัยโบราณเนี่ยจะมีความแตกต่างกับปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับตามธรรมเนียมโบราณนะครับตัวชามข้าวอ่ะต้องแยกต่างหากนะครับก็คือจะต้องมีตัวชามใส่ข้าวหนึ่งใบแล้วก็ใส่สำรับอาหารคาวหนึ่งที่เป็นถาดใหญ่แล้วก็อาหารหวานที่เป็นขนาดเล็กอีกหนึ่งนะครับแต่ชุดนี้ถือเป็นชุดพิเศษก็เลยมีพวกเตาอั้งโล่แล้วก็เป็นชุดอาหารอื่นๆอีกอีกหนึ่งถาดได้เสริมนะครับแต่ทีนี้มันจะไม่ครบแค่นี้ครับในการรับประทานอาหารก็ต้องมีน้ำดื่มด้วยใช่ไหมครับก็เลยมีขันน้ำพานรองอยู่ด้านหลัง
อ่าใช่ อ่า
แล้วก็มีกระโถนครับก็บอกบางทีเรารับประทานอาหารเนี่ยก็ต้องมีทิ้งเศษอาหารบ้างล่ะหรือบางทีก็อาจจะต้องบ้วนปากหรือว่าล้างมือด้วยก็จะใส่ในกระโถนนี้นั่นเองนะครับอันนี้แหละครับก็คือหนึ่งในชุดสำรับอาหารของคนในสมัยโบราณ
อันนี้ผมลองดูเราเห็นมีหลายแบบเหมือนกันนะฮะเนี่ยแต่ของชิ้นอื่นบางชิ้นดูไม่เหมือนของเล่นนะฮะ
ใช่ครับ ก็บางส่วนต้องบอกก่อนว่าเขาของเล่นเนี่ยมันเป็นทั้งของเล่นของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะเขาว่าของเล่นอันเนี้ยนะครับมันอาจจะหมายถึงตัวสิ่งสะสมของผู้ใหญ่ด้วยก็ได้
ถ้างั้นถ้าถ้าสมมติเราเราดูกันเนี้ยถ้าบางส่วนมันไม่ใช่ของเล่นเป็นเหมือนของจิ๋วสะสมมันก็จะเหมือนกับทางด้านฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นอีกถือว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งคอลเลคชันที่น่าสนใจของพิพิธภัณฑ์เลยก็ว่าได้นะครับ ในช่วงรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดนะครับจะมีเจ้าจอมองค์ในของรัชกาลที่ห้านะครับคือเจ้าจอมเรียมนะครับท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีฝีมือในการประดิษฐ์เครื่องต่างๆนะครับถ้าเกิดคุณต้าเห็นในชุดนี้นะครับหมายเลขสามเนี่ยอันนี้ครับเขาบอกว่าได้ที่เห็นเป็นเหมือนเป็นแก้วเป็นหลอดกลมๆเนี่ยจริงๆคือหลอดฉีดยานะครับท่านเอามาตัดแล้วก็ทำเป็นถ้วยทำเป็นของประดิษฐ์เป็นของต่างๆเพราะว่าต้องลืมที่ข้อหนึ่งครับของเล็กขนาดนี้สมัยโบราณอาจจะไม่มีจำหน่ายฉะนั้น
โอ้โห ใช่ครับ
ทางเขา
ประดิษฐ์เอง
ใช่ฉะนั้นเนี่ยครับในส่วนนี้ถ้าเรามาดูนะครับอันนี้ก็เป็นของที่ท่านมอบให้กับพิพิธภัณฑ์นะครับในภายหลังนะครับก็จะมีหลายส่วนที่เป็นของที่ท่านประดิษฐ์เองเนี่ยพวกที่เป็นเหมือนเป็นชามแก้วนะครับหรือว่าอย่างชุดพวกเครื่องงานบวชต่างๆก็เชื่อว่าท่านให้เป็นผู้ที่ประดิษฐ์เองด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับที่บอกว่าเป็นของเล่นของผู้ใหญ่ละจะเรียกตรงนี้
อ่า
ซึ่งอย่างของเจ้าจอมเรียมเนี่ยนะครับไม่ได้มีเพียงแค่ตู้ที่เป็นเหมือนเป็นวิถีชีวิตแบบไทยนะครับยังมีอีกหลังนึงนะครับที่หลานสาวของท่านนะคือคุณพระรันดับเนี่ยมอบให้หลังจากที่คุณจอมเรียมเนี่ยได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้วนะครับก็จะเป็นบ้านที่เป็นแบบตะวันตกด้วยเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมก็คือเป็นยุคในช่วงรัชกาลที่เจ็ดที่คนไทยเริ่มที่จะอยู่บนตึกที่เป็นอาคารแล้วนะครับก็ด้านบนจะมีห้องพระมีห้องน้ำห้องนอนนะครับชั้นกลางก็มีเป็นห้องห้องรับแขกนะครับต่างๆด้านล่างก็เป็นห้องครัวแล้วก็ห้องรับประทานอาหารนอกจากนี้นะครับในพระตำหนักแดงเนี่ยก็จะมีเกมให้น้องๆเนี่ยนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องแขวนเฮ้ยน้องเขาใต้เห็นไหมครับว่า
เครื่องแขวนอย่างเช่นอันนี้
ใช่ครับที่หน้าต่างต่างๆเนี่ยมันจะมีดอกไม้นะครับแขวนเอาไว้เนี่ยซึ่งจะมีรูปแบบและต่างๆกันนะครับแล้วก็การปรุงเรือนนะครับเราจะมารู้จักส่วนประกอบต่างๆของเรือนไทยและอีกเกมหนึ่งครับคือเรื่องของการแต่งกลอนก็จะมีสามารถให้ไปดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ไปเล่นกันได้
งั้นสุดท้ายแล้วครับ อยากจะให้เอ่อพี่ป๋อเชิญชวนน้องๆมามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์มาชมตำหนักแดงสักนิดนึงฮะ
ได้ครับ ก็นะครับ ก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับที่ยังไม่เคยมาเที่ยวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับสามารถไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครได้นะครับทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับนอกจากพระตำหนักแดงแล้วนะครับที่น้องๆจะได้สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของเด็กแล้วนะครับเรายังมีส่วนจัดแสดงต่างๆอีกจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของศิลาจารึกฉบับที่หนึ่งของพ่อขุนรามนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับก็จัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งนี้ด้วยนะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ครับผม
แล้วการเดินทางมาล่ะฮะที่นี่เดินทางมายากไหมฮะ
สำหรับการเดินทางนะครับมาสู่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครนะครับก็ได้หลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถสาธารณะนะครับรถเมล์ผ่านนะครับหรือว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับจะมาทางด้านเกี่ยวกับ รถไฟใต้ดินนะครับก็
เอา
ลงสถานีสนามชัยแล้วก็
อาร์ เอ็ม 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 อาร์ ที สนามชัยก็ได้ หรือว่าเรือก็ได้
เรือก็ได้
โอ้แสดงว่าที่ที่นี่ก็มาสะดวกเหมือนกันนะฮะเนี่ยมาได้แทบจะทุกทางเลย
ครับ
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับอยากเชิญชวนนะครับน้องๆคนไหนอยากจะมาเรียนรู้ ที่นี่ไม่ได้มีแต่เรื่องประวัติศาสตร์น่าเบื่อน่าเบื่อที่เราชอบจะบ่นกันเรามีทุกเรื่อง วิถีชีวิตเรื่องราวของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆอยู่อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับก็ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยุทธนาวรากรแสงอร่ามมากนะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ ยินดีมากเลยวันนี้ผมก็เลยได้เรียนรู้ไปด้วยพร้อมๆกับน้องๆทุกคนเลยด้วยนะฮะ บอกเลยเลยว่าวันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยนะครับทั้งเราของของเล่นแล้วก็เรื่องราวของเด็กนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่กับรายการ Did you know รู้หรือไม่ชุดเล่าเรื่องเมืองกรุงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ในพระตำหนักแดงนะครับอย่างที่ผมบอกว่าก็คือนอกจากจะจับเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตของเด็กแล้วเนี่ยนะครับจะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่วัยรุ่นนะครับเดิมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยอายุหกเจ็ดขวบเนี่ยนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็จะเรียนศึกษาเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือเรียนหนังสือไทยไปเหมือนเหมือนกันแต่ว่าพอหลังจากที่เด็กผู้หญิงเนี่ยนะครับเริ่มที่เป็นสาวแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ตามคติโบราณ
ตามคติโบราณ
นะครับต้องบอกว่าเป็นคติโบราณเราก็จะกลัวว่าเด็กผู้หญิงจะไปเสียงเพลงยาวโต้ตอบกับผู้ชาย
หรือจีบ
การเป็นสาวชาย
อ๋อ
กลัวพยายามจะไม่